สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับก็คือทองคำเป็นขาลงวางแผนเทรดอย่างไรดีนะครับเหตุผลที่พูดถึงหัวข้อนี้นะครับชัดเจนเลยนะครับเราเริ่มจากราคาทองคำก่อนนะครับจริงๆราคาทองคำเนี่ยจากกราฟเทคนิคนะจริงๆกราฟรายวันเนี่ยเป็นแนวโน้ม ขาลงแล้วล่ะนะครับและตอนนี้ใน week เนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็เริ่มเป็นแนวโน้มขาลงแล้ว และที่สำคัญคือต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุด low เนี่ยก็จะยืนยันว่าเป็นขาลงชัดเจนคราวนี้พอทองคำเป็นขาลงเนี่ยแต่ว่า ในพุธที่แล้วเนี่ยผมมีการพูดถึงอย่างนี้นะครับ ผมมีพูดถึงเงินเฟ้อทางอ้อมนะครับก็คือให้ดูว่าสินค้าโภคภัณฑ์นู่นนี่นั่นอะไรมันทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วล่ะถ้าเราดูกราฟรายเดือนภาพใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นพวก ของกินนะครับที่ทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น corn soybean นะครับหรือว่าข้าวสาลีอะไรเงี้ยนะครับน้ำตาลเนี่ยนะครับและโลหะเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ แต่ระยะสั้นเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆเวลาเราพูดถึงทองคำปรับตัว สินค้า commodity เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในกราฟรายเดือนละผมก็เลยเอาให้ดูว่า US Dollar Index เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูกราฟเดือนมันสวนทางกันหมายความว่า US Dollar Index เนี่ยด้อยค่าลงเรื่อยๆอย่างที่บอกตามธีมที่เราเคยคุยกันถ้าเราพูดถึง asset allocation เนี่ยจริงๆแล้ว เงิน US Dollar เนี่ยด้อยค่าแล้วมันก็ทำให้ สินทรัพย์ที่อ้างอิงสกุล US Dollar เนี่ยราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น นะตามธีมคอนเซปที่เราคุยกันนะธีมนี้เลยเห็นไหมสินค้าโภคภัณฑ์เช่นน้ำมันทองคำจริงๆก็คือมีพวกอาหารเนี่ยทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็หุ้นต่างๆที่อ้างอิงกับสกุลดอลลาร์ก็ยังเพิ่มขึ้นสินทรัพย์ ที่เช่น BTC Bitcoin ก็ยัง new high เรียกง่ายว่าตอนนี้ มันเกิดเงินเฟ้อทางอ้อมและคนที่ถือสกุลเงิน US ดอลลาร์ที่ได้รับอิทธิพลเนี่ยก็เริ่มย้ายเงินเพราะว่า US ดอลลาร์ด้อยค่าก็ต้องไปทำให้สินทรัพย์อื่นเพิ่มขึ้นตามหลักเงินเฟ้อหรือการหนีเงินเฟ้อหรือการป้องกันเงินเฟ้อป้องกันว่าสินทรัพย์หรือสกุลเงินที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยจะด้อยมูลค่าลงก็จึงเคลื่อนย้ายคราวนี้ แต่เกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเราดู US ดอลลาร์ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาคือมกราแล้วก็กุมภาสิ่งที่เกิดขึ้นคือมกรากับกุมภาตอนนี้ถ้าเราดูกราฟปรากฏว่ากราฟรายวันนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเรียกง่ายว่าตอนนี้ US ดอลลาร์เนี่ยในกราฟรายวันเนี่ยกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นซึ่งพอเรามาดูกราฟราคาทองคำปรากฏว่าตอนที่ทองคำเป็น US ดอลลาร์เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นราคาทองคำในช่วง 2 สัปดาห์เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงก็คือเรียกง่ายว่าทิศทางตรงกันข้ามกันเลยดีกว่าระหว่างทองคำกับ US ดอลลาร์ Index ซึ่งสภาวะนี้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจากความผันผวนระยะสั้นแต่หลักการย้ำกับว่าเราตั้งใจจะลงทุนทองคำเนี่ยเพื่อป้องกันความเสี่ยงเพราะว่ามันมี bubble เรื่องหนี้ที่ซ่อนอยู่แต่เราไม่รู้ว่าแตกเมื่อไหร่หรอกคราวนี้เราก็ต้องมาทวนกันเราก็พูดถึงเฮ้ยแล้วเราวางแผนเทรดอย่างไรซึ่งจริงๆอ่ะ ผมเคยแชร์ภาพนี้ไปแล้วทีหนึ่งว่าวิธีการบริหารหรือว่าเทรดทองคำจริงๆแล้วเนี่ยให้ปลอดภัยเนี่ยยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตตัวอย่างให้ดูนะเรียกง่ายๆว่าโอ้โห วันนี้ถ้าสำหรับส่วนตัวผมนี่ก็คือถือว่า ทำตัวอย่างให้ดูเอาอย่างนี้ดีกว่านะคนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้ เรามา ก่อนที่จะไปลงวิธีนี้ให้ดูนะเทรดให้ดูนะครับละเอียดมากขึ้นเนี่ยเรามาเข้าใจเรื่องการจัดพอร์ตแล้วก็ rebalance พอร์ตก่อนเพราะว่า คือผมว่าเวลาคนลงทุนส่วนใหญ่มักจะโฟกัสเป็นชิ้นๆอาจจะไม่เข้าใจว่าเวลาเราบริหารภาพรวมยังไงผมยกตัวอย่างนี้นะสมมติว่าเรามีเงินลงทุน 260,000 สมมติว่าเราแบ่งมาลงทุนในหุ้นใหญ่เซ็ต50เนี่ยเป็นเงิน 100,000 บาท แบ่งลงทุนใน ETF ต่างประเทศสัก 100,000 บาท นะครับแล้วก็ เหตุผล2อย่างที่ผมเลือกอันนี้อย่างนี้ก่อนเหตุผลที่2อย่างที่เลือกนี้สังเกตว่าลงทุนก็คือคิดเป็นสัดส่วนเนี่ย 38.5% เพราะว่าหลักการนี้เบื้องต้นก็คือว่า เราคิดว่าเรายอมรับความเสี่ยงได้น้อยเราก็เอาเงินไปแช่ไว้ที่เสี่ยงต่ำเยอะหน่อยอย่างเช่นหุ้นในเซ็ต50เป็นหุ้นขนาดใหญ่เอางี้ดีกว่า ETF ต่างประเทศก็แทนที่ว่าเราจะต้องรู้จากพื้นฐานหุ้นรายตัวเราซื้อมันทั้ง index เลยอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวก็ไปตามฟังในคลิปอื่นๆแล้วกันนะเอาแบบสั้นๆนะ ก็คือเรียกง่ายว่า2อันเนี้ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในนี้ละเอาปลอดภัยไว้ก่อนแต่ว่าทองคำเนี่ยอย่างเงี้ยเราสมมติว่าเราป้องกันความเสี่ยงผ่านทองคำนะ efin Gold เนี่ย 40,000 คิดเป็น 15% อันนี้เราป้องกันความเสี่ยงไว้เพราะว่า หลักการคือเราไม่รู้ว่า bubble มันจะแตกเมื่อไหร่ถึงเวลามันแตกปุ๊บมันก็รวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยป้องกันไว้ นอกจากป้องแต่คิดเป็น 15.4% และเราก็ป้องกันด้วย TFEX อันนี้จริงๆยังไม่อยากให้ เอาว่ามันมีไอเดียอยู่แล้วกันคนทั่วไปก็ยังฝึกปือไปไม่ถึงก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนแต่ว่าให้เราเข้าใจว่าโอเค TFEX มันใช้ป้องกันความเสี่ยงได้มันใช้ hedging ได้เพราะว่า เวลาช่วงที่สินทรัพย์พวกนี้มันราคาลงเนี่ยเราก็ทำกำไรได้อารมณ์ประมาณนี้นะไว้ป้องกันความเสี่ยงส่วน Digital Asset เนี่ยก็คือ 10,000 บาทสังเกตว่า hedging กับถามว่าทำไม TFEX กับ Digital Asset เนี่ยมันลงทุนอยู่แค่ 3.8% อันนี้ขึ้นอยู่กับนิสัยคนนะการยอมรับความเสี่ยงนะพอดีว่าผมมองว่าไอ้ตัว TFEX กับ Digital Asset เนี่ยมันอยู่เสี่ยงสูงหมายความว่า เรียกง่ายว่าเงินต้นเนี่ยหมดได้เลย เอาตรงๆนะเงินต้นเนี่ยลงไปเนี่ย0 บาทได้เลยหมายความว่าไอ้2ก้อนเนี่ย 3.8 กับ 3.8 เนี่ยรวมกันก็ประมาณสัก 7.6% เนี่ยเราพร้อมที่จะหายไปเลยเป็น0 บาทเลยดีกว่าตรงเนี้ยถ้าแพ้นะโอเค คราวนี้โดยธรรมชาติเนี่ยเราแบ่งเป็นภาพรวมแบ่ง asset allocation แบ่งเป็นภาพเงินใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนจะลงทุนเป็นกองทุนก็ได้นะ ETF นะหลังจากนั้นเนี่ย เวลาเราลงทุนไปแล้วจริงๆเนี่ย นะครับสมมุติว่าเราลงทุนไปแล้วจริงๆผ่านไประยะเวลาหนึ่งตามเกณฑ์ที่เรากำหนดทุกไตรมาสทุกเดือนอะไรก็มารีวิวทีหนึ่งพอมารีวิวเสร็จปุ๊บ260,000เสร็จปุ๊บกลายเป็น 300,000 อันนี้เอาเคสดีก่อนนะ เช่น จาก 300,000 เนี่ยมันกลายเป็น ลงทุนหุ้นขนาดใหญ่มันกลายจาก100,000เป็น 110,000 แล้ว ETF ต่างประเทศเพราะจริงๆอย่างที่เราคุยกันพวกจีนพวก NASDAQ เนี่ยมัน new high กำไรมันเยอะกว่าหุ้นไทยอีกนะถูกไหมสมมติมันปรับเป็น 35อย่างเงี้ย efin Gold เนี่ยนะครับตอนมันลงสมมุตินะ กลายเป็นจาก 40,000 เหลือ 30,000 TFEX ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยมันกลายเป็นขาดทุนเพราะเราป้องกันความเสี่ยงไงจาก 10,000 เหลือ 5,000 digital asset มันขึ้นไงจาก 10,000 กลายเป็น 20,000 สมมติสัดส่วนมันเปลี่ยนไหมจาก 36% 45% 10% 1.7% 6.7% โดยธรรมชาตินี้ก่อนถ้าเป็นพวกผู้บริหารกองทุนโดยธรรมชาติจะมีการ rebalance พอร์ตหมายความว่า เฮ้ยเมื่อกี้เราแบ่งสัดส่วนพอร์ตเป็น 38 38 15 38 3.8 3.8 เราจะกลับมาถือสัดส่วนนี้เหมือนเดิมไหม เพราะว่าอะไรเรามีความเชื่อว่าสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยธรรมชาติ upside มันจะน้อยลง สินทรัพย์บางประเภทมันขึ้นเร็วเกินไป แสดงว่า upside มันจะน้อยลงเช่น บางคนก็มองอย่างเช่นมันจะมีประเด็นพวกเทสลาเงี้ยเทสลาเราก็มองว่าโอเคเอาเราคิดว่ามันเป็นบริษัทที่มีอนาคตแหละ แต่บางครั้งราคามันขึ้นเร็วเกินไปหมายความว่ามันยังทำกำไรเติมไม่ทันน่ะ แล้วเราก็มองเลยว่ามันขึ้นเร็วไปเทียบกับระยะเวลา อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรามองว่า upside อ่ะมันน่าจะเหลือน้อยลงนะช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้น โดยธรรมชาติเวลา upside เขาเหลือน้อยลงก็อาจจะหมายถึงว่า downside เพิ่มขึ้นแสดงว่าเขาอาจจะต้องมีการปรับลดพอร์ต ก็ rebalance อ่ะก็คือขายไอ้ที่หุ้นแล้วมันได้กำไรเยอะก็ลดพอร์ตมาบ้าง แต่ลดให้มันเหลือสัดส่วนตามเดิมที่เราควบคุมแต่อันเนี้ยโดยธรรมชาติต้องไปคิดก่อนนะว่า เวลาเรา rebalance เนี่ยสัดส่วนเราอยากจะคงอยู่เท่าเดิมไหมเพราะว่า สินทรัพย์บางประเภทเนี่ยไม่ใช่ว่าราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย มันจะมีมูลค่าหรือมี upside น้อยลงเสมอไปไม่จริงอันนี้ไม่จริง คือถ้าเป็นหุ้นเนี่ยโดยธรรมชาติหุ้นบางตัวราคาเพิ่มขึ้นแล้วแต่ปรากฏว่าพอประกาศงบการเงินความสามารถในการทำกำไร มันเติบโตมากกว่า ที่คาดการไว้มันก็กลายเป็นว่าราคาขึ้นแล้วนะแต่ upside มันไม่ drop ลงเราอาจจะไม่ได้ปรับลดพอร์ตก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม อันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่อย่างถ้าเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลบางครั้งก็คือ บางประเภทเนี่ยเราอาจจะมองว่าเอ้ย กลายเป็นว่ามันอาจจะราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วมันกลายเป็นว่าทำให้มี demand มากขึ้นความน่าเชื่อถือมากขึ้น มันก็กลายเป็นว่า upside มันอาจจะไม่ได้ลดลงอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ได้มีการลดพอร์ตอาจจะไม่ได้มีการลดสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นอยู่กับวิธีการคิดนะแต่อันนี้ผมคงไม่ลง detail นะแต่เพียงแค่ว่าให้เราดูก่อนว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว ถ้าเราได้กำไรแล้วก็ rebalance พอร์ตหมายความว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องมีการเอาเงินน่ะคอยมาเติม อย่างถ้าเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงอ่ะเวลาเราได้กำไรเราก็ต้องป้องคือถ้าเราถือสินทรัพย์มากขึ้นโดยธรรมชาติก็ควรจะป้องกันความเสี่ยงเรื่อยๆบ้างเพราะว่าไม่งั้นมันอันตรายเกินไปไง นึกออกป่ะ แต่เราอาจจะป้องกันในสัดส่วนที่น้อย แต่ว่าถามว่าทองคำกับ TFEX ไม่เหมือนกันคือทองคำเนี่ยเอาตรงๆเลยคือเราป้องกันความเสี่ยงแต่เราเชื่อว่า มันไม่น่าจะมีมูลค่าเป็นศูนย์น่ะ แต่ถ้าอย่าง TFEX เนี่ยเอาตรงๆเลยมันเป็น คือป้องกันเนี่ยยังไงมันมีหมดอายุอ่ะมันมีโอกาสมีมูลค่าเป็นศูนย์เอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สองอันเนี้ยมันเป็นป้องกันความเสี่ยงเหมือนกันแต่มันเป็นป้องกันความเสี่ยงชนิดความเสี่ยงต่ำกับป้องกันความเสี่ยงชนิดเสี่ยงสูงงงไหม <laughs> แต่มันมีสินทรัพย์ประเภทนี้อยู่เสร็จแล้วเนี่ย คราวนี้ผมก็จะอธิบายให้คราวนี้เราก็จะแบ่งคราวนี้เวลาเราลงทุนจริงๆเนี่ยเราก็จะแบ่งเฉพาะเอาเงินก้อนนี้มาลงทุน อย่างคนที่ วันนี้เราพูดถึงทองคำใช่ไหมเราก็จะแบ่งทองซึ่งเคยบอกไปแล้วว่าเราแบ่งกระสุนยังไงแบ่งอะไรยังไงอ่ะคราวนี้มาดู Excel แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดนะ นี่เป็นกลยุทธ์หน่อยนะอาจจะใครที่มีโอกาสเรียนคอร์ส pricing zone ไปแล้วอ่ะผมเข้าใจว่า คุณน่าจะเก็ตอ่ะก็ถือว่า นี่แล้วกันนะ ขออนุญาตขายของสักนิดนึง ใครที่เรียนไอตัว เนี่ยที่เป็นนักลงทุนเนี่ย ตึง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  ใครเรียนกลยุทธ์ pricing zone ไปแล้วเนี่ย น่าจะ get idea เอางี้ดีกว่านะหลักการก็คือเหมือนคอร์สนี้เลย pricing zone นะใครก็สนใจก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะครับ อ่ะคราวนี้มาดู มาถึงปุ๊บเนี่ยตัวอย่างนะต่อเนื่องมาเลยผมแบ่งเงินมาสมมติว่าจะป้องกันความเสี่ยง นะครับคิดเป็น 15% โดยประมาณเนี่ยของพอร์ต 40,000 บาท พอ 40,000 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยผมแบ่งเงินเป็น40ส่วนก่อนเลย แบ่งเงินไว้ก่อนนะ40ส่วนเท่ากับส่วนหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 1,000 บาทนะโดยประมาณนะส่วนละ 1,000 บาทเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็แบ่งหน้าที่ของมันก่อน คือไอ้40ส่วนเนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ย20ส่วนเนี่ยเอาไว้ไปถือป้องกันความเสี่ยงระยะยาวคือลงมาก็ซื้อลงมาก็ซื้ออะไรเงี้ยไม่ได้สนใจจะขายอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งอ่ะอีกครึ่งหนึ่งอ่ะอีก20ส่วนเนี่ย เอาไว้สร้างกระแสเงินสดระหว่างทางคือมันดีดขึ้นนะได้กำไรขายบ้างอารมณ์ประมาณนี้นะ แบ่งหน้าที่กัน อันเนี้ยใครที่เพิ่งเทรดทองคำครั้งแรกหรือเทรดแบบทั่วไปยอมรับว่าฟังแล้วเนี่ยคุณอาจจะงงไปเลยแต่อันนี้คือการเทรดแบบ เชิงกลยุทธ์แล้วกันนะผมว่า บางคนก็อาจจะคิดว่าเทรดแบบธรรมดาแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนแล้วกันอย่างโจทย์ของผมเนี่ยต้องการเทรดแบบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถเลี้ยงชีพได้ในระยะยาวพอพอร์ตเราใหญ่ขึ้นเราอาจจะไม่ได้ต้องการความหวือหวามากนักแต่เราคาดหวังความเสถียร ของการกำไรหรือการอยู่รอดระยะยาวๆเพราะว่าเราอยากให้พอเราเกษียณอายุแล้วมันเลี้ยงชีพเราได้ไปตลอดชีวิตอะ นึกออกป่ะมันจะไม่ได้แบบฟลุกอะได้กำไรอะไรเงี้ยไม่ใช่ มันก็จะคิดอีกแบบนึงนะแต่ถือว่าเป็นการแชร์มุมมองแล้วกันนะไม่ได้บอกว่าอะไรถูกอะไรผิดนะแต่แชร์มุมมองอ่ะ คราวนี้เวลาเราแบ่งเงินเนี่ยก็แบ่งเงินแบบเนี้ย คราวนี้ผมก็มากำหนดว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะซื้อแพงสุดไม่เกินกี่บาท แล้วก็คิดว่ากรณีที่แย่ที่สุดของทองคำน่าจะเท่าไหร่ ก็หลักการง่ายๆเลยแล้วก็ไปดูทองคำเนี่ยมันเคยโลสุดประมาณสัก 17,000 เราก็เลยตั้งโลสุดเนี่ยแย่สุด 17,000 แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ max สุดว่าจะซื้อไม่เกิน 30,000 บาท ซื้อสูงสุดคราวนี้เราก็แบ่งโซนราคาแสดงว่า ถ้าทองคำเนี่ยอยู่ตั้งแต่ 28,700 จนถึง 30,000 บาทเนี่ย จะแบ่งเงิน กระสุนเรามี40นัดใช่ไหมจะแบ่ง4นัดเนี่ยเข้าไปซื้อหรือเป็นเงิน 4,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่า อยู่ในโซน 27,400 จนถึง 28,700 เนี่ย จะซื้อตรงนี้อีกใช้กระสุนตรงนี้อีก4นัดรวมกันเป็น 4,000 บาทแต่อย่างตอนนี้เลยเอาปัจจุบันนี้เลยนะเราไปดูที่ efingo เลยนะ efingo ตอนนี้มีเงินอยู่ 40,000 นะ และนิดๆหนึ่งคือจริงๆคือเทรดไปแล้ว <laughs> บัญชีนี้ที่ efingo อันนี้คือเทรดไปแล้วนะ ทดลองเทรดไปไม้หนึ่งเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราจะได้ action ไปพร้อมกันเลยคราวนี้ เราก็มาดูว่าไอ้สองคราวนี้เริ่มต้นสมมติว่าเนี่ย 40,000 บาทสดๆเลยเงินจริงเนี่ย 24,800 ไอ้ตรงเนี้ย 26,100 โซนเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นครั้งแรกเลยซื้อเนี่ยแสดงว่าเรามีโควต้าซื้อได้16นัดเลยนะ เพราะแทนที่ว่าเราจะรอให้มันขึ้นไป 30,000 ค่อยซื้อใช่ป่ะแสดงว่าเราซื้อ 24,000 ถึงตรงเนี้ยแสดงว่าเราซื้อได้ 16,000 บาทแล้วเราก็ไงครับประหยัด นึกออกป่ะคือซื้อได้ต้นทุนต่ำกว่าอ่ะคราวนี้เราก็จะซื้อเลยคราวนี้เรามีโควต้าซื้อ16นัด หมายความว่า8นัดเนี่ย ซื้อไปโดยที่ไว้ป้องกันความเสี่ยงระยะยาวคือซื้อตอนนี้แล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับมันก็ได้เป็นเงิน 8,000 บาท ส่วน อีก8นัดนะเนี้ยก็คือซื้อแล้วเอาไว้ถ้าเด้งขึ้นขายทำกำไร อ่ะคราวนี้ มาถึงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ คีย์ซื้อไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะราคาตอนนี้ก็คือ 25,369 บาท อุ้ย อันนี้ก่อนนะปกติเรามีโควต้า นะครับ ไม้ละประมาณ 1,000 บาทอันนี้ไม่ต้องเป๊ะนะถ้ากับว่าผมซื้อราคาทองคำตอนนี้ เคาะขวาน่าจะเป็น383นะ383นะครับเสร็จแล้วก็ ซื้อไปตรงนี้แหละนะครับที่ 0.04 บาททองคำจริงๆ เหตุผลที่ผมไม่อยากให้พวกเรา คือผมไม่อยากให้พวกเรา ซื้อไม้เดียวหมดเพราะเหตุนี้นะเพราะว่าราคาหุ้นมันผันผวนไปมาราคาทองคำก็ผันผวนไปมาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราทยอยซื้อทยอยขายจะ work คราวนี้มาถึงปุ๊บทยอยซื้อก็ซื้อไปก่อนไม้หนึ่ง อุ้ย เดี๋ยวแอบจะเห็น PIN ขออนุญาต แอบดู PIN สักนิดหนึ่งนะครับพอดีว่าผมก็ จำไม่ได้ขออนุญาตนิดหนึ่ง ในระหว่างที่ <laughs> แอบดูพิน ก็คีย์ไปสักนิดหนึ่ง ยืนยันซื้อไปก่อน1ไม้ปึ้ง อันนี้ก็คือว่า เราใช้กระสุนไปแล้ว1นัดตรงนี้ถูกไหมแต่จริงๆตรงนี้เรามีโควต้าคราวนี้ วิธีการน่ะจริงๆแล้วไอ้ตัว eFinGo เนี่ยเวลาเราซื้อไปแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยนะ มันจะตั้งคำสั่งล่วงหน้าได้เพราะมันเทรด24ชั่วโมงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งราคารอเลย มาถึงถ้าเป็นนิสัยผมเนี่ยก็คือว่าไอ้บันไดตรงเนี้ย มาซื้อได้ถึง 24,800 อย่างเงี้ยผมก็จะตั้งคือ ผมก็จะซื้อตั้งซื้อไปเลยล่วงหน้า 24,800 เอาขั้นต่ำสุดเลยนะ นี่เลย ประมาณนี้ ซื้อไปอีก ตอนเนี้ยผม นะ ก็ ทยอยซื้อไปทยอยซื้อไป นะ ค่อยๆ ส่งคำสั่งไปอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ให้ดูว่า เราทยอยซื้อไปนะวิธีการ แต่คราวนี้อะไรที่ซื้อแล้วโดยธรรมชาติเนี่ยอย่างเมื่อกี้เคาะไปแล้ว2538เนี่ยเคาะไปแล้วคราวนี้ก็ต้องมาดูว่า เนี่ยเห็นไหมมีทองคำเท่านี้แล้วเห็นไหม ทองคำในพอร์ตเนี่ยคราวนี้ใน 0.04 เนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราจะ แป๊บนึงนะ ผมก็จะแบ่งขายเลยโดยธรรมชาติเหมือนกัน ซื้อ 25,300 เนี่ยผมอาจจะตั้งใจว่าขายที่ เท่าไหร่เลย ไอโซนตรงเนี้ยที่เราซื้อตรงเนี้ยครับ คราวนี้เล่าให้ฟังงี้ไอกระสุนที่เอาไว้เน้นสร้างทำกำไรเนี่ยเวลาเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราก็คิดในใจว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าทองคำมันขึ้นมาสัก 1% หรือ 2% น่ะเราก็ขายทำกำไรไปละ เราไม่ได้อยากจะถือเข้าไปตลอด คือมันต้องบริหารความเสี่ยงคือผมเคยเล่า concept ครั้งหนึ่งว่าผมอยากให้เราลงทุนเหมือนกับซื้ออสังหาปล่อยเช่า คือ มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราปล่อยเช่าได้ช่วงระยะเวลาที่เราปล่อยเช่าไม่ได้แต่เรามั่นใจว่าสินทรัพย์ชิ้นนี้ในระยะยาวมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแน่นอนการที่เราปล่อยเช่าได้บ้างมันก็เหมือนกันการเก็บกระแสเงินสดเพราะฉะนั้นการที่เราแบ่งเงินเป็น2หน้าที่หน้าที่หนึ่งเราถือยาวๆหน้าที่หนึ่งเราซื้อขายเก็งกำไรเนี่ย เราก็ทำ action แบบนี้ นะครับ ส่วนที่เราซื้อไว้แบบว่า ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ คือยังไม่ขายตอนเนี้ยเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงเราก็ถือไปแต่อะไรที่ตั้งใจเก็งกำไรซื้อแล้วต้องแบ่งขายและที่สำคัญ eFinGo เนี่ยเขาตั้งขายได้ล่วงหน้าเลยเพราะงั้นซื้อเสร็จปุ๊บคุณไม่ต้องสนใจคุณตั้งขายไปเลย นะครับสมมติว่าเนี่ยเราก็มาเกาะเส้นค่าเฉลี่ย high เดิมอย่างเงี้ยเนี่ยมันเคยขึ้นไป 25,960 25,000 990 ก็ได้เนี่ย แบ่งขายไปเลย นะ 0.04 สมมติอย่างนี้นะ แล้วก็ คือข้อดีของ efingo มันจะแตกต่างกับเราเทรดหุ้นนิดนึงเพราะว่าเวลาเราเทรดหุ้นเนี่ย มันไม่24ชั่วโมงมันก็ต้องมา cancel order ใช่ป่ะ แต่ไอ order efingo หรือว่าใครที่เทรดคริปโตอ่ะส่วนใหญ่ order มันวาง24ชั่วโมงจนกว่าเราจะไป cancel เองนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราวางแผนเทรดอ่ะมันจะง่ายเพราะว่าเรา key order ล่วงหน้าไปเลยแล้วเดี๋ยวมัน match อ่ะมันก็แจ้งผลมาถูกไหมทางอีเมลปัจจุบันนะแต่เดี๋ยวรอสักนิดนึงเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตที่แจ้งทางไลน์เวลาเราสมัครผ่าน efingo แล้วก็ action อย่างเงี้ย อ่ะ คราวนี้เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ในคลิปเนี่ยผมเล่าเป็นคอนเซปต์ก่อน แต่เดี๋ยวทุกๆวันพุธเนี่ยเราจะมาอัปเดตพอร์ตนี้กันนะ <laughs> ถ้าไม่ลืมนะ เราจะมาอัปเดตพอร์ตนี้กันแล้วก็เทรดอย่างเงี้ย เทรดเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า วิธีการเราเทรดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราดูไปว่ายาวๆจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะมีการที่ว่าขายแล้วได้กำไรใช่ป่ะแล้วก็เก็บกระแสเงินสดไปไอ้ที่เราซื้อถือก็ถือไป จริงๆหลักการเนี้ยที่ผมใช้ส่วนตัวจริงๆอ่ะเราใช้กับทุกสินทรัพย์เอางี้ดีกว่า เห็นไหมอันนี้คือแค่ทองอย่างเดียวนะแต่ว่าจะเป็นเล่น SET 50 ETF ต่างประเทศ TFEX Digital Asset จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะ ทำหลักการเนี้ยเหมือนกันหมดแหละเพราะฉะนั้นมันก็จะวุ่นหน่อยแต่ต้องเข้าใจว่าผมเทรดมา10กว่าปีอ่ะ วิธีการมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราพอดีว่าเรา happy กับแบบนี้นะ พอดีเรา happy กับนี้เพราะว่าเทรดแบบนี้แล้วมันไม่เครียด เพราะว่าเราไม่ได้เอาเงินทั้งหมดไปแช่ทีเดียว และมันเหมือนกับว่าเรายอมรับได้ว่าเราไม่มีเวลาเฝ้าเขาหรอก24ชั่วโมง เราก็เลยวางแผนเห็นไหมวิธีการบริหารความเสี่ยงให้ครอบคลุมหลายกรณีที่จะเกิดขึ้นคือถ้าออกกรณีนี้ทำยังไงออกกรณีนี้ทำยังไงนึกออกไหม เพราะงั้นในการวางแผนเทรดที่เราบอกว่าเอ้ยทองคำเป็นขาลงเราควรวางแผนยังไงก็อย่างนี้แหละ คือเวลาเราเผื่อไว้กว้างๆเงี้ยเราก็เลยไม่รีบร้อนไงลงก็ค่อยซื้อ ไม่ลงก็รอได้แต่ถามว่าไม่ลงแล้วปล่อยไว้ก็เสียดายเราก็มีการเก็งกำไรครับ ก็คือการเอาเงินเนี่ยไปเก็งกำไรมันจะมีส่วนกระสุนที่เก็งกำไรได้หมายความว่าขอเพียงแค่ว่าให้ราคาทองคำอ่ะมันเหวี่ยงตัว ในโซนนั้นๆเช่นไอตอนที่มันเหวี่ยงตัวจาก 24,800 ไป 26,100 ตอนที่ราคามันเหวี่ยงตัวในกรอบนี้ไปมา เราก็สามารถซื้อขายซื้อขายทำกำไรได้สมมุติว่าเนี่ยมันเพราะแกลบตรงนี้มันมีแกลบราคาห่างกันประมาณสัก 1,300 บาท จริงๆมันขึ้นลงสัก ประมาณสัก 200-300 บาทอย่างเงี้ยเราก็ขายได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดเด่นของ efingo มันดีกว่าราคาทองคำคือตรงนี้แหละ ถูกไหมเพราะว่าถ้าเราพูดถึงสมาคมทองคำเนี่ยแกลบซื้อขายมันห่างกัน100แต่แกลบซื้อขายของตัว efingo อย่างเงี้ยตอนนี้มันห่างกันเนี่ย9 บาทบ้าง10 บาทบ้างอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ห่างกัน100เหมือนกับเวลาเราไปซื้อสมาคมทองคำอ่ะมันก็จะดีกว่าราคารับซื้อสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย ราคาเสนอขายถูกกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ นะครับ วันนี้ลองฟังเป็นเชิงกลยุทธ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆ ติดตามเพิ่มเติมนะ ในพุธต่อไปแต่ทิ้งท้ายก่อนเราต้องอัปเดตเซตกันสักนิดหนึ่งสถานการณ์ SET Index สักนิดหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเราพูดถึง SET Index ตอนนี้ในกราฟราย60นาทีเอาให้ดูงี้ตอนนี้ราย60นาทีเนี่ยหลุดแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะ เพราะงั้นแสดงว่าเซตเนี่ยในวันพรุ่งนี้เนี่ยตอนนี้ low เขา อ๋อยัง ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เปิดมาเซ็ต50เนี่ยหลุด939เนี่ยแสดงว่าเขาจะยืนยันเป็นขาลงในกราฟ60นาทีซึ่ง ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วภาพ week เนี่ย SET week เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นภาพแนวโน้มขาขึ้นอยู่แหละแต่ว่าเพียงแค่ว่ากรอบเหวี่ยงตัวมันกว้าง ส่วนในกราฟรายวันน่ะต้องบอกว่ามันยังไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่ เพราะว่าในกราฟรายวันเนี่ย มันอ่อนแออย่างนี้ดีกว่ามันยังไม่รีบขึ้นตอนเนี้ยนะมันยังอ่อนแออยู่แล้วพอกราฟ60นาทีเนี่ยที่มันขึ้นระยะสั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็นแนวโน้ม หลุดแนวโน้มขาขึ้นแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงเรียกง่ายว่ายังมีโอกาสพักฐานอีกรอบนึงคือมันยังไม่จบหรอกเดี๋ยวมันต้องพักฐานอีกสักรอบนึง นะก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับโอเคถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะช่วงท้ายถามได้แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครสนใจสมัคร efingo นะก็คลิกลิงก์ที่ด้านล่างตรงนี้แหละหรือว่าพิมพ์เข้าไปที่ efingo นะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ